พี่
โอ้งามบ่งามบ่ โอ
จุ่มเลย้
ย
โม
แต่ขาสั่งล้างเลยพี่น้อง สามจุ่ม วิซีนี่เด้จุ่มน้อยเพิ่น
นั่นที่จุ่มนอนกำลังขึ้นอีก
จุ่มน้อยซี เอ้ย
ใช่ไหมออกก่อน นี่นาน
คู่สวยๆเอ้ยสุดยอดเลย
นี่
อุ้ยพุ่น โอ้ยพุ่นอีกจุ่มหนึง
ไอ้
นี่ละ
เอาจุ่มนึงอีก
เอา ไปตะพี่เลย
เอามาแล้วพี่น้อง
สีหาจุ่มงามๆเลยครับ
สวยครับ
โอ้
หาขี้ดินติดกับบ่มีเนาะ
งาม งามคักเลย
ดอกใหญ่ ดอก
ยังไปสูงจนเถินเลยพี่น้องอุ้ย
บ้านพะวาอยู่
สองดอกพุ่น
โอ้ข้าเครือ
สองดอก เอ้ยสามพุ่น
ไอ้สาม
พี่เห็นแต่ใบไม้
อุ้ย
สามดอกพุ่นอุ้ย
เปิด หมานบ่บาด นี่ อาจจะจื้อ เอาดอกใหญ่เพิ่นก่อน
เฮ้ยขาเหงาขาใหญ่
นี่ ต้องที่สอง ต้องคุณกับสอง
อุ้ย
โอ้พ่นโอ้พ่นโอ้พ่น
พี่ ทั้งพี่งามๆเลย เอาทั้งพี่ก่อนเอาทั้งพี่ก่อน
พี่ อุ้ย
โอ้ตุ่มงามๆเลยครับ
งามคัก
ตุ่มทั้งบานคู่กัน
อุ้ย
งามๆเลย
สวยจัง มาละมาละ นี่
ขายาวๆเลยครับดอกนี้
พอแล้วพอแล้ว เร็ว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 
เฮ็ดอันใด เบ้
ไข่
ย ไข่ขาว
เบิ่ง
เบิ่ง
อุ้ยเป็นสันเลย
ทั้งพี่จักดอกสองหรือสามทั้งนั้น
สอง
งามไหมเพิ่นบัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูสุคน FC เก่า FC ใหม่ วันนี้พาพี่น้องมารอปลาอีกแล้วครับหลังจากเมื่อวานเราหยุดไปมื้อหนึง บ่ได้มาเข้าป่า ดุน
วันที่ตุลาเนาะ
ครับ มื้อนี้มากับบรรยากาศอึมครึมเลยบ่เห็นตะเวนเลยครับมื้อนี้ ดุนนำกันคือเก่าแล้วครับ
คุมฟ้าคุมฝน
เราสิมานบ่มื้อนี้ เพิ่นสิย่างให้ออกให้เก็บบ่
ไปค่ะ
ไข่ขาว คือเก่าแล้วครับ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจช่องตาเพ็งสายเลาะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ลืมบ่ได้กดกระดิ่งครับ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องตาเพ็งสายเลาะ เป็นกำลังใจคนทำคลิปครับผม ดอกแรกแห่งมันครับ ดอกนี้งามๆเลย
แข็งปกเลย
กินขาเพิ่นครับ
นอนเผาอยู่นี่ สองตัวพุ่น
ดอกนี้ก็งามเลยครับ โอ้ยหลงปองออก ดอกนี้ก็ของแท้ครับ แต่แข็งเด้อครับ แข็งดี ตุ่มเห็ดกับแป้งก็งามครับ ว่าแต่เห็ดไข่ <laughs> เห็ดปวกครับปวกตาดหน่อย ดอกนี้กำลังเขียวงามๆเลยครับโอ้ยลังแหลนเอ็นเลย สวยดอกนี้ ตรงนี้ก็สวยงาม ปาดดีพอดอกนี้ มือยังหน่อยเลย โอ้ย ขาขึ้นแน่นแถวบัด โอ้ย สองดอกคุณ ว่านของงาม ดอกนี้กำลังบานครับ ดอกนี้นอนปองงองเลย ของกินขาเพิ่นครับ ยังเฝ้าอยู่สองหน่วยผลหอยเดือ หอยเดือหน่อยครับ ดอกแข็งงามดีอยู่ครับ แป้งกับดอกหนาอยู่ครับ ดอกนี้ยางใหญ่เลยครับแต่เหลือครึ่งหนึ่ง สวยงาม ขนาดเหลือครึ่งเดียว แหลนเอ็นเลยครับ เบิ่งท้องเพิ่น ขาวจั่วเลย
พี่พี่ พี่ต้องพี่สอง ต้องคุณกระสอง
อุ้ย
ออมพ่นออมพ่นออมพ่น
พี่ ทั้งผีงามๆเลย เอาทั้งผีก้อนเอาทั้งผีก้อน
พี่พี่ อุ้ย
โอ้ยงามๆเลยครับ
งามคัก
ตุ่มทั้งบานคู่กัน
อุ้ย
งามๆเลย
สวยจัง มาละมาละ นี่
ขายาวๆเลยครับดอกนี้
โอ้ย
นี่ก็ตูมมันด่วนเลยครับนี่
พี่น้อง พี่น้องเพิ่นเนาะ
ดอกนี้กันบานใหญ่คักเด้อเบิ่งแต่ขาเพิ่น
มึงขาอุ้ย พออีเมียขา
ก็แป้งมันมีสองดอกครับ ดอกนี้ก็ยังงามอยู่ครับ นั่งเฝ้าตูมมันอย่างงามเลยพี่น้อง สามตุ่ม ตุ่มน้อยก่อน สามสี่ตุ่มพุ่นละครับ
สี่ กำลังขึ้นใหม่
ตุ่มใหญ่เพิ่นครับ แม่นบ่เนาะโอ้โหเนาะพุ่นอ่ะใหม่เพิ่งแม่นบ่ บ่แม่น บ่แม่นครับอีกสอง ตุ่มสวยๆอีกดอกครับ
งามสังเนาะ หวนตันจุลู
เขาแปลงว่าแต่เฮ็ดไข่ขาว ดอกนี้ก็กำลังงามๆเลยครับ นี่เขาแป้งกำลังงามครับ
พอแล้วพอแล้ว เร็ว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 
เฮ็ดอันใด เบ้
เฮ็ดไข่
ย ไข่ขาว
เบิ่ง
เบิ่ง
เป็นสั่นเลย
ทั้งพี่จักดอกสองหรือสามทั้งนั้น
สอง
งามไหมเพิ่นบัง
เผื่อเวอเลย
สามดอก พ่นสามดอกพอปนเลย แต่สองดอกนี่ก็ปนอิ่มแล้วแหละ กินสองคน
กินกับบ่หมด
ดอกนี้ก็งามๆครับ สองตุ่มสวยๆอีกแล้วครับ
เปิด สองพี่น้องนามสกุลเดียวกัน
รถมาจอดเลยเห็นเลยครับ
หวานแล้ว ดอกไงดอกไง ดอก
ยังไปสูงจนเถินเลยพี่น้องอุ้ย
บ้านเขาว่าอยู่
สองดอกคุณ
โอ้ข้าเครือ
สองดอก เอ้ยสามคุณ
ไอ้สาม
พี่เห็นแต่ใบไม้
อุ้ย
สามดอกคุณอุ้ย
เปิด หมานบ่บาด นี่ อาจจะจื้อ เอาดอกใหญ่เพิ่นก่อน
เฮ้ยขาเหงาขาใหญ่
เอานี่ เดี๋ยว ขาเนาะ
ใบไม้เพิ่นหนา ขาเพิ่นเลยยาว
อ
ออกแบบขาคดๆเลย
ุ้ย
ขาขาวจนพูนพี่น้อง
ปวด นี่ อ้ยแต่ละดอก
เอ้ยุขาแต่ละดอก <laughs> ฮะ
มาฟังพี่มาฟังพี่
โอ้งามบ่งามบ่
งาม
โอ
จุ่มเลย้
ย
โม
แต่ขาสั่งล้างเลยพี่น้อง สามจุ่ม อุ้ยสี่นี่เด้จุ่มน้อยเพิ่น
นั่นที่จุ่มนอนกำลังขึ้นอีก
จุ่มน้อยสี่ เบ้ย
แค่ใหม่ออกก่อน นี่นาน
คู่สวยๆเว้ยสุดยอดเลย
นี่
อุ้ยพุ่น อุ้ยพุ่นอีกจุ่มหนึง
ไผ
นี่ละ
เอาไปจุ่มนึงอีก
เอา ไปตะพี่เลย
เอามาแล้วพี่น้อง
สี่หาจุ่มงามๆเลยครับ
สวยครับ
โอ้
หาขี้ดินติดกับบ่มีเนาะ
งาม งามคักเลย ตุ่มน้อยจีน้อยเพิ่น
เอาเลย
จีงามๆ เอ๊ะ ตุ่มสวยงามอีกแล้วครับ
เริ่มออกแล้วพุ่น เริ่มออกแล้ว
ขึ้นไม้ตุ่มงามๆอีกแล้วครับ แต่ละตูม ตูมเขียวๆงามดอกครับ หลังแหลเอ็ดเลย ดันใบไม้ขึ้นมา มาแล้วครับ พ้อดอกหนึ่งดอกเดียวบ่มีหมู่เลย แป้งกะดอกใหญ่ๆครับ แป้งกะดอกใหญ่ปานเห็ดไข่เลยครับ สรุปยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่งครับ หมานทั้งตูมทั้งบานเลย บานมีแต่ดอกใหญ่ๆครับ มื้อนี้ก็มาเลาะเห็ดไคขาวก็ถือว่าบ่ผิดหวังครับ มื้อนี้หมานเกือบเต็มตา มันมีเห็ดข้าวแป้งปนนำครับมื้อนี้ ถือว่าเพิ่นยังออกให้เก็บมาเรื่อยๆอยู่ครับ ถึงสิห่างแน่ก็พอได้เลาะได้เก็บอยู่ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ หมานอีกมื้อหนึ่ง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับญาติมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม
กลับบ้านแล้วค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ก็มาอีกมื้อหนึ่ง ทั้งตูมและบาน ตูมครับสวยๆงามๆ บานก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ